Chapter ทู Rainbow Friends Morph <laughs> อันนี้อีกแล้วเหรอ อันนี้คือสวนสนุกของพิกกี้นะฮะ นี่ไง Mister Potato เนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เหมือน map เมื่อวานเลยฮะ ใช้ map ของพิกกี้มาเป็น Rainbow Friends แล้ว chapter ที่สองด้วยนะ อันนี้คืออะไร Rainbow Friends นักกล้ามออก game pass อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ game pass โอ้โห มาถึงขายของก่อนเลย <laughs> แล้วไหนคือ chapter สอง นี่ไงสามหัว ดูสิ โอ้ ก็มีหลาย skin อยู่นะ มีหลายแบบอยู่ อ่ะ กลายร่าง เป็นเจ้า Blue สามหัวนะฮะ <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือ เอ่ออ่ะตัวอะไรเนี่ย ใช่ Orange ไหม ดูสิ ทำไม Orange ตัวเล็กลงอ่ะ Orange <laughs> อาการหนักเลยตัวนี้ เฮ้ย นาย อวตารอะไรเนี่ย เต็มตัวไปหมดเลย โอ้โห อ่ะแล้วดูแขนฮะ แขน แขนลอยได้ อันนี้คือ อ่ะ อันนี้ปกติหน่อย นักวิทยาศาสตร์ easy อ่านี้ร่างปกติฮะ อ่า นี่คือท่าวิ่ง อันนี้ เหมือน map จะไม่กว้างใช่ไหมมีแค่นี้ อันนี้เจ้า Blue ปกติ อ่า ร่างแรก โอเค ตรงนี้อีก อันนี้คือ เจ้า Blue เวอร์ชันไหน อันไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้ โซนิก มาโซนิกตรงไหนอะ Sonic Friend นะฮะ มัน อ๋อ <laughs> โอเค โซนิก โซนิก ผมโซนิก เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ โอเค นี่มัน chapter มากกว่าสองแล้วนะ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตรงนี้คือ ร่างไหนอีก ร่างแปลกๆเพียบ อ่า อันนี้คืออันนี้ Super Friend เออตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นงูฮะ งูกัดหลัง คือ คือเขาไม่ได้กลายร่าง แต่งูกัดหลังแล้วไม่ปล่อย นี่คืองู อ่า เต็มไปหมดเลยครับ หาไม่ยากเพราะ map ไม่กว้าง map ของพิกกี้ด้วยซ้ำอ่า ตัวนี้คือมินเนี่ยนนะ มินเนี่ยน มินเนี่ยน มินเนี่ยนแล้ว อันนี้ Noob ใช่ไหม Noob เจ้า Noob เวอร์ชันเจ้า Blue อันนี้คือปีศาจ Devil หาไม่ยากหาง่ายมาก Demon นะฮะ Demon Blue โอเค แล้วโอ้มือจะเอ้า แล้วตัวหายไปไหน <laughs> มีแค่นี้ <laughs> Purple เฮ้ย แต่ว่าเก็บไม่ได้เก็บอันนี้ได้ อ๋อ นี่คือเพื่อน เพื่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมก็นึกว่า Purple อยู่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือคุณเฟลเมงโก้ใช่ไหม น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วคนนี้ อ่า อยู่ไหนเนี่ย ดูเข้าอยู่อันนี้ คือเป็นอวตารของเขานะฮะ น่ารักดีอันนี้ แล้วก็ อ่า อะไรเนี่ย ไม่ขึ้นชื่อ ไม่ขึ้นรูป อันนี้ Baby Friend อ๋อ ตัวเล็ก โห กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไร อ่า อันนี้ Dark Friend ครับ กลายเป็นปีศาจในมุมมืด อืม อ่า บนรถไฟ ตรงนี้ ไปไม่ได้ อ่าฮะ ตรงนี้ นี่ก็ไปไม่ได้ อันนี้อะไร อ่า แวมไพร์ใช่ไหม เมื่อวานก็มีแวมไพร์ เฮ้ย อันนี้แต่งตัวหล่อ แวมไพร์นะครับ กินเลือด ส่วนอันนี้ เจ้ากรีน แล้วมันเจ้ากรีนตรงไหนเนี่ย เป็นกล่อง เจ้ากรีน อันนี้ ปกติเลย <laughs> แขน แขนไปโดนอะไรมาเจ้ากรีน ทำไมอย่างนั้น โอเค โอ้ นี่ โอ เจ ฮะ Orange Orange ปกตินะครับ ดูฮะ <laughs> ดูเดิน แขนขาไปไหนก็ไม่รู้ อ่า ในห้องนี้ นี่อีกอันหนึ่ง อ่า อันนี้ เขาเหมือนเมื่อกี้เลย แต่เป็นตัวที่ไม่ได้เป็นปีศาจ เป็น Frozen เป็นน้ำแข็ง ตัวสีฟ้า แล้วทำไมต้องมีไฟด้วยบนหัว Frozen เวอร์ชันมีไฟ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย Game Pass หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะฮะ นักกล้ามาเอามา Buff Friend โอ้โห <laughs> ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่เกินไปไหม อ่าฮะ แล้วจะหาตัวอื่นยังไงเนี่ย อ่ะ ในห้องนี้ อันนี้คือ อ่า อ๋อ อ่า crewmate ที่โดนคิว Among Us นี่ อืม เหลือแต่ตัว อันนี้คือ เป็นมีด คืออะไรเนี่ย ตาสีแดง Angry Friend เพื่อนโกรธ ส่วนอันนี้ อันนี้คืออะไร Dino Friend คือของที่ให้เก็บมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ มันคือกล่อง เป็นเจ้าไดโนฮะ เจ้าไดโนอันนี้ เพียบเลย อันนี้พิกกี้ พิกกี้ก็ยังมา พิกกี้อ่ะฮะ เฮ้ย น่ารัก ในห้องนี้กระป๋องน้ำ อ่า อะไรเนี่ย อ่ะ กลายเป็นตัวติดพิษนะฮะ ตัวสีม่วง คือเขาเหมือนกันใช่ไหมสามตัวแล้วนะ อันนี้คือ อ่า อันนี้เจ้า Purple ที่มาแต่หน้ากับตา <laughs> ยื่นมือออกมา <laughs> ตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ มาแค่นี้ครับ ติดอยู่ในท่อ หัวใจ อ๋อ Mommy Long Legs Mommy Long Legs นี่ เวอร์ชัน blue นะฮะ เฮ้ย ก็น่ารักดี Mommy Long Legs แล้วก็ มีอีกไหมข้างนอก ตรงนี้ เยอะมาก อันนี้โปร่งใสฮะ blue โปร่งใส มีกี่อันเนี่ย เยอะจริงๆ นี่เก็บอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะ ยังไม่หมดเลยเนี่ย มีเยอะมาก อันนี้ อ่า Cuphead อันนี้ สีม่วง ตัวไหนตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ Purple Friend Purple ก็มีอยู่แล้วนะ แค่กลายเป็นสีม่วง เอ่อ อันนี้เก็บหรือยัง เก็บแล้ว เก็บแล้ว อ่ะ เดินทั่วแล้วฮะ ทีนี้ก็อันที่เราข้ามไป อาจจะยังไม่ทันเห็น อันนี้คือ เอ้ยเพื่อน อันนี้คือ green เหรอ Blue เวอร์ชัน green เจ้า Blue เวอร์ชัน green hacker ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง Hacker Friend Bacon Friend นี่ ผมเบคอนมาแปะ ก็กลายเป็นเบคอน ข้างบน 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 อันนี้ อ่า เป็น glitch พิบบี้ พิบบี้ Friend ส่วนอันนี้เป็น Rich Rich Friend หรือเปล่า ใส่แว่นเท่มาก ว่าแล้ว <laughs> สร้อยทอง แว่นตา อันนี้วงแหวน เป็นนางฟ้า Angel Friend ใช่ไหม Angel Friend ใช่ เดาไม่ยาก กลายเป็นนางฟ้าหวัดดีเพื่อน ตรงนี้ อันนี้คือ Domino Friend อ๋อ เป็นโดมิโนอยู่บนหัวฮะ บนชิงช้าสวรรค์มีไหม ข้างหลัง ไปไม่ได้ อันนี้อะไร อันนี้คือ อ๋อ Among Us เป็นหน้า Among Us เลย หน้า crewmate Sus Friend เพื่อนน่าสงสัย ไปดูข้างนอกหน่อย ข้างนอกน่าจะมี อ๋อ นี่ไง Cartoon Cat ฮะ น้องแมว น้องแมว Cartoon Cat เออ น่ารัก ถ้าเดินน่ารัก เจ้า Blue เวอร์ชัน Cartoon Cat ก็มาด้วย ไม่ได้เจอกันนาน แถวรถตรงนี้ ใส่หมวก Joker Joker Friend อือฮึ มาหมดเลย ด้านนอกตรงนี้ อันนี้คืออะไรลาวาหรือเปล่า ใช่ ลาวา Lava Friend จะครบแล้วฮะ อู้อ๋อ นี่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 ข้ามไม่ได้ยังไง อันนี้คือฮักกี้ <laughs> หวีผมหน่อยไหม ดูผมยุ่งมากเลยฮักกี้ โอเค ตรงนี้ เก็บแล้วเหลืออีกสามอัน อีกสามอันเท่านั้น เอ่อ แต่ผมก็เดินทั่วแล้วนะ Omega Friend น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า อันนี้ Game Pass อีกร้อยห้าสิบ ใช่ Omega Friend ฮะ เจอแล้ว ไซคลอป เป็นตาเดียว นี่ อ่ะ ซื้อนี้ด้วยเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้ครบ Omega Friend ต้องรีเกมนะฮะ ผมหาไม่เจอฮะ Boyfriend Friday Night Funkin' อยู่ตรงไหน หาไม่เจอจริงๆ เดินทั่วแล้วนะ ส่วนอันนี้นะครับคือ Omega Friend นะฮะ จริงๆก็คือ Rainbow Friend นั่นแหละ เป็นตัวหลากสีนะครับ เปลี่ยนสีได้เรื่อยๆ ก็เป็นเจ้า Blue เหมือนเดิม อ่ะ ขาดแค่อันเดียว ผมหาไม่เจอจริงๆ Boyfriend ไม่รู้อยู่ตรงไหน ส่วนที่เหลือเก็บครบหมดแล้วนะฮะ ครบทุกอันเลย เฮ้ สรุปว่าอันไหนคือ chapter ที่สอง มีตัวไหนอยู่ใน chapter ที่สองไหม ไม่น่าจะมีนะ น่าจะไม่เกี่ยว โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ